โอเค
คุณรอยทำอะไรอยู่ครับ
ก็วันนี้ครับล้างนะครับล้างแอร์ครับที่เราเรียกกันว่าภาษาทั่วไปที่ได้ยินกันคือล้างแอร์นะครับ
ล้างตู้แอร์
ล้างตู้แอร์นะครับคือล้างคอยเย็นใช่ฮะก็คือคอยเย็นก็จะเป็นตัว
นะครับที่อยู่ในห้องโดยสาร ครับ
ทำความเย็นนะครับให้กับทางรถยนต์เพื่อที่ให้พัดลมอ่ะที่เราเปิดกันอยู่เนี่ยดูดความเย็นขึ้นมานะครับให้ผู้โดยสารกับคนขับเย็นทีนี้เนี่ยเวลาเราใช้งานไปนะครับอากาศจากภายนอกเข้ามาเนี่ยมันจะเกิดในเรื่องของคราบสกปรกนะครับจะเป็นพวกคราบฝุ่นคราบเศษ ฝุ่นเศษอะไรพวกนี้พอเข้ามารวมนะครับกับ ในตัว ของแอร์เนี่ยมันจะมีในเรื่องของความชื้นด้วยมันก็จะกลายเป็นคราบเมือกๆเหนียวๆนะครับซึ่งพอเราใช้งานไปสักระยะหนึ่งเนี่ย แอร์จะไม่ค่อยเย็นหรือแอร์เย็นน้อยลงนะครับอันนี้เราก็ทำการล้างอย่างนี้ครับตัวนี้เราจะทำเป็นการล้างแบบ รวดเร็วครับ Quick Service ก็คือล้างแบบรวดเร็วนะครับสำหรับรถที่มีคราบสกปรกไม่เยอะมากนะครับเพื่อที่จะช่วยในเรื่องของความสกปรกนะครับตรงนี้ ก็ตรงนี้เมื่อกี้ก็ง่ายๆครับเรารื้อแผงรถรุ่นไหนก็ได้ครับที่เรารู้ถ้าเป็น Ford Fiesta ตัวนี้ก็จะอยู่ด้านขวานะครับอยู่ด้านคนนั่งข้าง
คนขับ
คนขับขาซ้ายนะครับเราก็ถอดแล้วเราก็ หาช่องตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นในเรื่องของช่องคอยเย็นพอดี
ก็มี ครับก็จะมีดึงกรอง อากาศ
กรองอากาศตรงนี้
นะครับสำหรับรถบางรุ่นก็จะมีกรองบางรุ่นก็ไม่มีกรอง
ครับตัวนี้ บางรุ่นก็2อันบางรุ่นก็อันเดียวบางรุ่นก็ไม่มีเลยนะครับซึ่งกรองอากาศตรงนี้นะครับ
ครับ
ก็ต้องเปลี่ยนเหมือนกรองอากาศทั่วไปเลยครับตรงนี้
ครับ อันนี้กรองอากาศก็เริ่มดำแล้วนะครับก็อายุการใช้งานก็ประมาณ6
เริ่มดำแล้วนะครับ
เดือน
6 เดือนใช่ครับ
นะครับ
คือตรงนี้เนี่ยกรองอากาศ
ก็เริ่มดำแล้วก็
เวลาเขา
เป็นสาเหตุของ
โรคภูมิแพ้กลิ่นด้วยอะไรด้วยนะครับคือจริงๆตัวนี้
กลิ่น นะครับ แล้วก็
เปลี่ยนได้ก็ดีครับเปลี่ยนได้ทุกๆความ6 เดือนหรือถ้าสกปรกเยอะเราก็รีบเปลี่ยนไวขึ้นนะครับเพราะว่าอากาศที่จะมาหาเราเนี่ยก็คือจะผ่านตัวนี้เลยนะครับจะดูดออกมา
6เดือน นะครับ
ถ้ากรองตัวนี้ตันก็ กรองได้ไม่ดีคราบสกปรกเยอะนะครับ
ครับ ก็
พอเราได้พื้นที่แล้วเราก็ นะครับเราก็ ใช้สายหัวสายเนี่ยครับซึ่งหัวสายตรงนี้นะครับ จะมีรูออกนะครับ360องศาเลยนะครับ แล้วก็ เสียบเข้าไปบริเวณคอยเย็นหรือตู้เย็นหรืออะไรต่างๆที่เรียกกันนะครับหรือ evaporator อะไรเนี่ยครับที่เราเรียกกันแล้วเราก็ บีบฉีดน้ำยาเข้าไปน้ำยาก็จะถูกดูดแล้วก็พุ่งเข้าไปนะครับบริเวณคอยเย็นนะครับ น้ำยาก็จะทำประสิทธิภาพในเรื่องของการสลายคราบสกปรกต่างๆนะครับ ให้สลายแล้วก็ คราบสกปรกต่างๆเนี่ยก็จะไหลลงตามท่อน้ำทิ้งของแอร์ซึ่งถ้าเราเห็นอยู่ก็จะเป็นท่อที่น้ำหยดบ่อยๆอะครับนั่นแหละครับคือท่อน้ำทิ้งนะครับเราก็ทำ ตรงนี้ครับ เราก็บีบจนกว่าน้ำยา จะหมดนะครับที่เราเทมาก็จะหมดนะครับ ก็ง่ายๆครับ
นี่ก็เริ่มหมดแล้วนะฮะ
ครับเริ่มหมดแล้วครับอันนี้
น้ำยาที่อยู่ในกระป๋อง
อันนี้เราก็น้ำยาหมดแล้ว ครับก็เป็นอัน เสร็จขั้นตอนการทำงานนะครับ
ก็เป็นขั้นตอนวิธีง่ายๆนะครับของ Liqui-Moly ครับ โอเคครับ
ครับพอเราล้างเสร็จแล้วนะครับเราก็ยังไม่ต้องประกอบครับแล้วก็สตาร์ทเครื่องนะครับ แล้วก็เปิดเฉพาะพัดลม ครับ
โอ้ผมรู้สึกถึงกลิ่
จะกลิ่นของ
น fresh สะอาดขึ้นนะครับ
เฟสสะอาดขึ้นใช่ครับเพราะน้ำยาเราก็จะมีในเรื่องของกลิ่นเพื่อที่จะทำให้สดชื่นหลังการล้างครับแล้วก็น้ำยาเราไม่ต้องล้างน้ำหรือไม่ต้องล้างน้ำออกหรืออะไรออกนะเพราะว่าน้ำยาของเราเนี่ยจะไม่มีประสิทธิภาพในการกัดกร่อน
ครับ ครับ
วัสดุ
แล้วก็ไม่ทำอันตรายกับ การสูดดมของเรานะครับ
การ ของเรานะครับ เราก็เปิดพัดลมไว้ อย่างเดียวครับไม่ต้องเปิดความเย็นนะครับเปิดไว้ประมาณสัก10 นาทีนะครับเพื่อที่จะไล่ความชื้นด้วย ครับ
แล้วก็เปิดพัดลมนะครับเดี๋ยวก็จะปิด AC
นะครับเปิดพัดลม ปิด AC ไว้นะครับ
ครับผม
ถ้าเกิดว่ารถคันไหนนะครับที่มีสามารถปรับเป็นฮีเตอร์หรือปรับไปในเรื่องของความร้อนได้อย่างถ้ารถคันนี้นะครับเราสามารถปรับไปที่ แดงหน่อยก็ได้ครับ
ตรงนี้จะเป็นฮีเตอร์นะครับ
ฮีเตอร์ใช่ฮะส่วนมากจะเป็นรถยุโรป จะมีถ้ารถญี่ปุ่นจะไม่มีเลยแทบจะไม่มีเลย
ก็ต้องดู
แต่ว่าเราก็เปิดอย่าให้ร้อนมากนะครับ ก็เปิดธรรมดาธรรมดาพอเพื่อไล่ความชื้น ตอนนี้ลมที่ออกมาจะเริ่มมีความร้อนหน่อยๆ
ก็อุ่นๆนะ
อุ่นๆนะฮะ
อาจจะเป็นเพราะว่ารถเพิ่งสตาร์ท ส่วนหนึ่งนะครับ จะทำให้ฮีเตอร์ก็ยังมีอุณหภูมิที่อุ่นอยู่
ครับอันนี้ก็เป็นน้ำนะครับอย่างที่ผม เรียนไปข้างต้นก็คือว่าเวลาเราฉีดไปแล้วเนี่ยน้ำก็จะเข้าไปสลายคราบสกปรกต่างๆบริเวณคอยเย็นนะครับ
คอยเย็น
แล้วก็ พอสลายเสร็จแล้วน้ำก็จะไหลน้ำยาเนี่ยกับคราบสกปรกก็จะไหลลงไปตามท่อน้ำทิ้งซึ่งผมจะเอากล่องตรงนี้ไปรองตรงท่อน้ำทิ้งซึ่งหลายๆท่านจะเห็นได้ว่ามันจะมีในเรื่องของคราบสกปรกอยู่นะครับเห็นไหมครับ
ครับ
นะนี่นะครับ
ก็เหมือนกับคราบฝุ่นละอองตอนที่เราล้างพัดลมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะพัดลมบ้านก็ติดตามใบพัด
คราบฝุ่นละออง ใช่ใช่ครับ ใช่
แต่ถ้าสำหรับรถบางรุ่น เราสามารถฉีดเข้าไปได้ถึงตัว
คอยเย็นเลย
พัดลมด้วยนะครับก็ทำความสะอาดที่ครีบของใบพัดลม
ตัวพัดลมด้วยใช่ ครับ ครับถ้านี่คือน้ำยานะครับ
ในน้ำยาล้างก่อนที่เราจะทำการล้างตู้แอร์นะครับ
ใหม่ๆครับ อันนี้คือน้ำ
อันนี้น้ำที่ออกมาจากช่องระบาย
ที่ล้างเสร็จแล้ว น้ำทิ้ง
น้ำทิ้งของแอร์รถยนต์ ซึ่งก็จะอยู่ด้านใต้ตัวถังรถ
ใช่ครับ
นะครับใต้ท้อง
คันนี้ก็ สกปรกเหมือนกันครับแต่ว่าสกปรกถ้าคุยกันตรงๆเลยสกปรกค่อนข้างน้อยไม่เยอะมากแต่รถบางรุ่นนี้ออกมาเป็นคราบเมือกคราบเมือกคราบที่ค่อนข้าง
ทิ้งไว้นาน
ทิ้งไว้นานนะฮะ หลายๆท่านอาจจะแบบว่าเอ๊ะมันไม่จำเป็นต้องล้างในเรื่องของ คอยเย็นหรือตู้แอร์อะไรเนี่ยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย อากาศที่เราที่พัดมาทางช่องแอร์แล้วเราสูดดมทุกวันเนี่ยครับ มันจะถ้ามันสกปรกเยอะเนี่ยหรือมีสิ่งแปลกปลอมเยอะเนี่ยมันจะทำให้ผู้ขับหรือผู้โดยสารหรือคนใช้รถเนี่ย ค่อนข้างที่จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องภูมิแพ้นะครับซึ่งสำคัญมากๆเลยหนึ่งก็คือล้างแอร์ทุกๆ6เดือนนะครับส่วนกรองแอร์ อย่างที่เห็นเนี่ยครับกรองแอร์ตรงนี้นะครับเป่าด้วยเป่าทุกๆ5,000
ก็ล้างปุ๊บก็
โลเหมือนกรองอากาศแหละครับแล้วก็เปลี่ยนทุกๆ6เดือนหรือถ้าเกิดว่า เราวิ่งต่างจังหวัดบ่อยฝุ่นเยอะก็เปลี่ยนก่อนกำหนดก็ไม่มีปัญหาครับอย่าลืมนะครับว่า สุขภาพของเราล้วนๆเลยสุขภาพของเราล้วนๆเลยนะครับว่า สิ่งนี้แหละที่จะเข้าจมูก
คุณลอยครับมีคำถามครับสมมติว่า
เราโดยตรง
ถ้าเราล้างแอร์อยู่เป็นประจำอาจจะเช่นสักประมาณปีละ1ครั้งนะครับตู้ข้างในเนี่ย
ครับ
จะส่งผลให้ยืดอายุตู้แอร์หรือเปล่าครับ
อ๋อครับใช่ครับก็อย่างนี้ครับก็คือถ้าเราล้างบ่อยๆเนี่ยคราบสกปรกมันก็จะ มีน้อยหรือแทบจะไม่มีเลยนะครับแล้วก็ทำให้ในเรื่องของ อุปกรณ์หรือคอยเย็นเนี่ยคงสภาพที่ดีอยู่เพราะว่าถ้าเราหมักหมมไปนานๆเรื่อยๆเนี่ยอนาคตเนี่ยตัวคอยเย็นเนี่ยจะรั่ว นะครับ
ก็เป็นสนิม
เป็นสนิมใช่ครับเพราะมีความชื้นเยอะนะครับความชื้นเยอะแล้วก็จะเกิดสนิมคอยเย็นก็จะรั่วอย่างหลายๆท่านเอาเข้าไปล้างแล้ว
นะเนี่ย
ช่างบอกว่าคอยรั่วคอยรั่วอันนั้นก็มันเป็นในเรื่องของลักษณะของการใช้งานแล้วก็การปล่อยการ สะสมมาเยอะมากเกินไปนะครับอันนี้ก็ แนะนำครับล้างบ่อยๆปีหนึ่งครั้งสองครั้งถือว่าโอเคแล้วครับก็จะช่วยยืดอายุบางทีรถยังไม่พังเลยครับ รถพังและแอร์ยังไม่พังเลยนะครับ
วันนี้ก็ขอขอบคุณ Liqui-Moly จากประเทศเยอรมันนะครับ
ก็ Liqui-Moly มีสินค้าหลายอย่างนะครับ ก็สนใจก็ www.liquimoly-liquimolythai.com ครับ
ไทย โอเค ครับผมขอบคุณครับ
ครับ